เผยโฉมหน้าชัดๆ พระเอกหนุ่มครองหัวใจแอฟทักษอร เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากมายเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวความรักของนางเอกสาวแถวหน้าของวงการบันเทิงบ้านเรา อย่างคุณแอฟทักษอรคุณแม่คนสวยของน้องปีใหม่นั่นเองจ้า เรียกได้ว่าถูกจับตาถึงเรื่องความรักมาโดยตลอด มีข่าวว่ามีหนุ่มๆตามส่งขนมจีบอยู่ไม่น้อยสำหรับนางเอกและพิธีกรสาวแอฟทักษอร แต่ก็ยังไม่มีใครทำเอาแฟนๆเฝ้าติดตามหนุ่มคนใหม่ของสาวแอฟ แต่ก็มีเพียงข่าวจิ้นๆให้แฟนคลับได้ลุ้นตามเท่านั้น ล่าสุดแม่แอฟได้โพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆ ผ่าน Instagram Story โดยในคลิปปรากฏภาพของหนุ่มหล่อดีกรีพระเอกดังอย่างกงยูและโซจีซบ โดยแม่แอฟได้เผยในคลิปว่าสองหนุ่มนี้คือกำลังใจในการทำงาน